ปลานิล อย่างไกลเลยเพิ่งจะผูกเปเสร็จ เดี๋ยวจะลองขึ้นยางให้โจรใส่เลย เป็นยังไงบ้าง โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะเอาโดน เอาไม่โดนสักกระเบือ ไกลจัดนะยิงไม่โดนเนาะ เฮ้ยโดนไหมเนี่ย เขาไม่โดนไม่โดน <laughs> ลากไอ้นั่นวะ ก็นึกว่าโดนเฮ้ย สวัสดีทุกท่านนะครับ นัดแรกไม่โดน อยู่ไกลจัด ปลาหรืออะไรวะนะ อ้าวโดนปลา มั่วไปทีโดนเฉยเลย <laughs> ไอ้นินไอ้นินมาซะดีๆตัวแรก มาแล้วนะครับ เอ้ยเฮ้ยมินไปพี่มินไปมานี่ดิ หลุดไปมั้งนั่นน่ะหรือยัง อุ้ย มินมาก แล้วติดอะไรวะน่ะเฮ้ยติดอะไรใครวะ ติดอะไรวะน่ะ นู่นครับปลาเดี๋ยวลงไปดูก่อน ผมว่ามันหมิ่นนะ ไหนมาดูไซส์ดิ10 โลแล้วเปล่า ติดอะไรวะน่ะ โอ้โหตะข่ายเก่า ป๊าดผู้ใดเนาะเอามาลงไว้อย่างนี้ หมายปลานิลนะครับหมายเนี้ยสวยงาม ไซส์10 โล เก็บก่อนนะครับ1 แต้มเนาะ ไซส์ประมาณ3 ขีดได้ฮะ ทอดกับแก้มได้อยู่1 ขวด1 แต้มนะครับ นัดแรกไม่โดนนัดที่2โดน โอ้ย น้ำออกแนวขุ่นๆนะครับแต่มองเห็นเนาะแว่นนะฮะ สนใจแว่นยิงปลานะพานเอกนะครับ กดได้เลยเด้อ แพ็คผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ ล่างจอ ย้ายมาดูหมายนดมหน่อยนะครับนดมเขาอุตส่าห์โทรตามเนาะ เป็นหมายประตูน้ำนะฮะ ในคลอง2ประตูหมุนเดี๋ยวผมให้ดู เป็นแบบนี้นะครับ ทำเลหมาย สามแยกปากคลองพอดีน่าจะมีปลาวนเหมือนดมว่านะแต่นดมเขาไปไหนไม่รู้แล้วนะครับ ไม่รู้หลอกเรามาหรือเปล่าต้องลองดูไหนๆก็ย้ายไปแล้วเนาะ น้ำใสฮะ ยิงยากหน่อยเผื่อเยอะๆหน่อย มาลองดูครับ แล้วยิงไกลด้วยเอารางสั้นมา ไม่เป็นไร ยางเราแรงอยู่แล้วนะครับ14 มิลรูเล็กเด้อสนใจกดลิงก์สั่งได้เลยนะครับ ปลานิลนี่หว่าเดี๋ยวป๊อดเบลอเลย อะไรตัวเดี๋ยว วิ่งเข้าไปในวาแล้ว เดี๋ยว โอ้ยหลายตัวเดี๋ยวก่อน ยิงยังไงวะนั่นอ่ะ มันไม่นิ่งเลย โดนมั้งนั่นอ่ะ โดนไหมโดนไหม โดน ไหมอุ้ยไม่โดน โอ้ย ตัวเบลเลอร์เบล่ายิงไม่โดนสักกระเบือ โอ้ตัว ผมไม่รู้ว่าข้ามหลังหรือว่าลอดท้องมองไม่ออกเพราะน้ำมันใส แต่เมื่อกี้ก็เผื่อลึกแล้วนะ ต้องลองใหม่ครับ น้ำที่ใสแบบเนี้ยยิงยาก เนี่ยยังไม่เจออีกเลยเนี่ย ยิงไปนัดเดียว
มันขึ้นกันทีโอ้โห3 โมง4 โมงเย็นโหเพียบเลยว่ายมาเป็นฝูงเลย
เลอตอนเย็นเหรอ
ใช่ครับตอนเย็นมันมาเป็นฝูงเลย
แต่กลางวันงี้ไม่ลอง
ใช่กลางวันผมไม่เคยเจอเลยกลางวันผมเจออีกทีเย็นเลย
มาเช้ากับเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเย็นๆเนี่ยต้องมาอย่างเงี้ยก็
แต่บางทีมันก็ชอบออกมาจากป่านู่นอยู่ไกลปะนิน ป่านู่น
นั่นนะไอ้ผักกระโชนนั่นนะ
ใช่ครับ
นั่นแหละมันเลาะมาจากทางนี้มันเลาะจากนู่นเลยเห็นตั้งแต่ทางนู้นนู่น เลาะฝั่งนู้นเลยแล้วก็เลาะออกมาแล้วเข้าไปใต้ยาวาเนี่ย
อืม
แล้วก็ขาวๆอยู่ใต้ยาวาแหมยิงแม่งตรง ไม่โดน
จะโดนจิ
โดมนัก3 โลขึ้นเนาะ
ใช่
ถึงจะยิงได้
โอ้โหวันนั้นผมเจอเยอะมากเลยแต่ก็ไม่ได้ยิง
ตรงเนี้ยเหรอ ปนิน โดนอยู่มั้งนั่นน่ะโดนเหรอ โดนวะ
โดน
เอาโดนเฉยเฮ้ยโดนแล้ว เห็นขาวๆแวบเดียวเอง โดนอยู่
ปลาอะไรนี่
ปนิน
อ๋อโหตัวนี้ตัวดำ
เห็นขาวๆหน่อยเดียวเอง เฮ้ยขาดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่
ดูไซส์มัน เข้ากระโหลก
เห็นน่ะขาวๆแวบเดียวเอง นั่งคุยอยู่กับน้องเขาอยู่ครับหมายเด็ดน้องเขา ป๊าดปลานิลจริงๆโคตรปลานิล
นินโบเลยของนี้
2 โลเนี่ย โอ้โหใหญ่จัดเห็นแวบเดียวเอง แงะไปดูกำลังจะหลุดพุ่มพอดีนะนู่นยิงนู่นนัดแรกไม่โดนครับนัดที่2โดนอยู่ เก็บอีกหนึ่งปลานิลไซโบ ไซส์ใหญ่จริง ไปเลย อาจารย์เขาโทรตามนะเขาบอกว่ามีปลาลอย นี่นะครับปลาลอยจริงๆ
ลอย
เป็นปลาซิว
คิ้ว
เนี่ยแกตักเราอย่างนี้เลยเนี่ย ได้ไปกี่กิโลแล้วพี่100 กิโลแล้วเหรอ
นู่นไปดู เดินไปดูนู่นไปดูนู่นไปนู่นตามนี้ตามนี้
ใช่ไหมนาเล็กก็มานะครับทิ้งปืนกันหมดแล้วตอนนี้หาสวิงแทนละ
100
นู่นอาจารย์เรียกไปทางนู้น เดี๋ยวไปดูกัน น่าจะเยอะนะผมว่าเนี่ย อ่ะ ไหนดูดิป๊าด นี่เต็มถังเลยเนี่ยน้ำแข็งนิดเดียวเลยน่ะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนี่แค่ส่วนหนึ่ง
อ่ะท่านใดอยากได้สนใจทักมาเลยนะครับ
โลละ100นักเก๋ขาย
กิโลละ 100
<laughs> นักเก๋ขาย
กิโลละ100นะฮะแต่ถ้ามาที่นี่เอาฟรี
บ้า นอาจารย์เมฆมีอีก3 4 4 50 โล
โอ้ยยังเยอะอ่ะ
4 50 โลอยู่ที่บ้าน
นู่นไปดูวิธีตัก
ไป
นู่นนะครับ ไปดิผมพาไปดู โอ้เขากำลังจะเทเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่นาเล็กตักมาแล้วนะครับ นี่ ตักทีนึงหูได้ยังเยอะอ่ะ
นี่คือจิ๊บจิ๊บ <laughs> นายเล็กบอกอย่างนี้จิ๊บจิ๊บ
สวิง
จิ๊บโอ้ขึ้นทีถังนึง
ขึ้นที่ถังเคยเห็นไหมล่ะ โอ้ยนายเล็กแหมไอ้สวิงเราขาดน่าดูเหมือนกันเหรอเว้ย
เขาเอาปลาใหญ่กันเรามาเล่นปลาเล็กซะแล้ว
เล่นแบบนี้
อาจารย์กับลูกศิษย์
สิแก้ว
เริ่มได้เยอะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ
ในถังมีต่างหากใช่ไหม
ผมว่าปลาเอาไปเขาเรียกอะไรนะเอาไปทำปลาจ่อมน่าจะได้เนาะ
ได้ปลาหมก
ปลาชนิดเนี้ย ตัวมันเล็กนะ
เอากุ้งเก๋บอกกุ้งเจอกุ้ง
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
ตรงไหนฝั่งไหน
ทอดกรอบๆก็น่าจะได้อยู่ ทำปลาจ่อมได้อยู่
เดี๋ยวมันไป
ดูดิ ขึ้นมาทีประมาณครึ่งกิโลได้
เมื่อเช้านี้รอบละถังสี
10 รอบ5 กิโลอ่ะ
เอาไป3-4 กระสอบนะ
รอบหนึ่งนะ
พระเอกไป 3-4 กระสอบด้วยนะแล้วอีก2
มาไม่ทัน เหรอ
ถังสี
เป็น100 โลแล้วบ้างตอนเนี้ย
น่าจะ
น่าจะร้อย
นี่ครับมันลอยนะอันนี้บางตัวนะเห็นไหมลอยยิบยิบยิบอยู่ใต้น้ำ บางตัวแล้วเดี๋ยวจะให้นายเล็กตักให้ดูสักรอบนึง
นี่จะไปเอากุ้งก่อน
ฮะ
เอากุ้งก่อน
ที่ไหนกุ้งไหน
ไปเล็กไป
เอาไปดูเขาเจอกุ้ง ไหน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  ไหนกุ้ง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 
เก๋อยู่ไหน
ไม่ได้ยิงปลาแล้วหากุ้งหาปลาตัวเล็กๆกินแล้ว
เก๋ กุ้งอยู่ไหน
ไหนกุ้ง เฮ้ยพี่ระวังสายไฟป่ะเนี่ย ไม่รั่วนะ
อยู่กำแพงนู้นเหรอ
เนี่ยต้นเสาเห็นปะเสานู้นเสานู้น
ไหนอะเฮ้ยกุ้งจริงๆด้วย
ไม่ใหญ่
เดี๋ยวเราไล่ก่อน ว่าไม่น่ารอดนะเจอสวิงอาจารย์เนี่ย นี่ไงพี่เนี่ย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงตัวมัน เสร็จ โอ้โหกลัวสวิงกลัวจะลงได้
ตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยจะลงแล้ว
เฮ้ยลงแล้วพี่เมฆ ลึกๆหน่อยลึกๆหน่อย
ลงแล้ว
ได้ นี่ได้ตัวด้วย กุ้งแม่น้ำนะครับนี่ ได้มาตัวหนึ่ง
ลงหรือเปล่า
อะไรพี่
จับไปกินมือ
เอา
เดี๋ยวมันจีบมือเอาให้น้าเอกเลย
10 โล
10 โล
เอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวผมช่วยอาจารย์เขาตักปลาก่อนนะเอาตัวเล็กนี่แหละ ได้มา2ตัวปลานินกับปลานิน เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเอกคนบนดอยครับคลิปนี้มีกับข้าวเด้อ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไอ้เล็กเอาไป
อะไรอีกอ่ะ
กินมือ
อ๋อ